สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ช่วงนี้ชาวนากำลังฮิตมากครับข่าวชาวนา เพราะว่า สามสิบ พฤศจิกายนนี้จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีจะมีการอนุมัติงบประมาณ เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านจ่ายประกันรายได้ชาวนางวดที่ติดขัดก็ต่อไปก็จะจ่ายรูดปื๊ดรูดปื๊ดแบบไม่ติดขัดอีกต่อไปนะครับ ในขณะเดียวกันก็มีเรื่องไร่ละพันนะครับมีข่าวว่าจะได้ นายกรัฐมนตรีโพสต์ เฟซบุ๊ก แล้วบอก เตรียมไว้แล้วงบสำหรับจ่ายไร่ละพันนะครับแล้วก็ดูมันจะเข้าที่ประชุมครม.สามสิบ พฤศจิกายนเหมือนกันรอฟังข่าวครับสามสิบ พฤศจิกายน ช่วงนี้ข่าวชาวนาฮิต ถ้าใครไม่พูดเรื่องชาวนาไม่ได้แล้วครับช่วงนี้ แต่ว่าพี่น้องชาวนาก็ต้องรอนิดนึงนะครับให้มันเป็นไปตามขั้นตอนและระเบียบของทางราชการเขานะครับ ครั้งต่อไปครับจะมีการเคาะจ่ายเงินส่วนต่างหรือว่าเงินโครงการประกันรายได้ชาวนางวดแปดนะวันที่เท่าไหร่และพี่น้องจะได้เงินวันไหนชมฟังรายละเอียดครับครับ คณะกรรมการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงจะมีการ ประชุมกันวันที่สามธันวาคมนะ แล้วก็ เมื่อประชุมกำหนดราคาอ้างอิงแล้วก็ประกาศเลยเมื่อกำหนดราคาอ้างอิงแล้วก็จะส่งผลให้ ได้เงินส่วนต่างได้มากหรือได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับราคาอ้างอิงนี่แหละครับถ้าราคาอ้างอิงสูง พี่น้องก็ได้เงินน้อย ถ้าราคาอ้างอิงสูงเท่ากับราคาประกันเลยข้าวชนิดนั้นไม่ได้เงินเลย แล้วก็ถ้าข้าวชนิดใดราคาสูงกว่าราคาประกันไม่ได้เงินนะแต่ถ้าราคาต่ำกว่าราคาประกันที่รัฐบาลตั้งไว้ก็ได้เงินต่ำมากก็ได้เงินมาก นะครับ แต่ว่าถ้าต่ำมากๆพี่น้องจะขายข้าวได้ราคาถูกมากเพราะราคาอ้างอิงเขาก็เอาเป็นราคาที่ เฉลี่ยเฉลี่ยใกล้เคียงกับพ่อค้าซื้อข้าวจากชาวนานะครับ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับ ถึงสองธันวาคมผู้ระบุวันเกี่ยวในช่วงนี้ จะเป็นงวดแปด ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงมาแล้วก็จะรู้ว่าเราได้เงินมากหรือได้เงินน้อยนะครับงวดแปดรอฟังวันที่สามธันวาคมครับจะมีการเคาะ ส่วนวันจ่ายครับเท่าที่ไปดูตาราง การจ่ายเท่าที่ไปดูไทม์ไลน์การจ่ายนะครับ ในเดือนธันวาคมนี้หลังประชุมครม.ครับสามสิบพฤศจิกายนนี่ประชุมครม.วันที่หนึ่งที่สองเป็นต้นไปธนาคารธกสเขาก็จะเคลียร์ระบบว่า จะจ่ายงวดสาม สี่ ห้า หก เจ็ดก่อน จากนั้นก็จะจ่ายงวดแปดต่อไปก็ งวดแปดนี้ก็จะได้ในเดือนธันวาคมแน่นอนเงินเพียงแต่ว่าธกสเขาจะจ่ายของเดือน ของงวดก่อนๆให้หมดก่อนแล้วมาจ่ายงวดแปดตามลำดับก็ได้ในเดือนธันวาคมครับส่วนวันที่งวดแปดนั้นรอฟังข่าวจากธกสอีกครั้งเพราะธกสต้องจัดลำดับการโอนงวดสามงวดสี่งวดห้างวดหกและงวดเจ็ดตามลำดับก่อนจึงจะมาถึงงวดแปดงวดแปดจะโดน โอนวันที่เท่าไหร่นั้น รอฟังข่าวเราจะติดตามมาเล่าให้ฟังอีกครั้งนะครับเพราะว่า ตอนนี้ธกสค้างจ่ายหลายงวดติดต่อกันเพราะ สามสิบพฤศจิกายนคณะรัฐมนตรีจึงจะอนุมัติงบเพิ่ม เริ่มหนึ่งธันวาคมเป็นต้นไปธกสเขาจะเริ่มเคลียร์และน่าจะประกาศออกมาได้ว่างวดไหนได้วันไหนครับหนึ่ง สองน่าจะรู้ว่างวดไหนจะได้วันไหนครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ